อำเภออมก๋อยแม้จะมีพื้นที่อยู่ในหุบเขาและมีอากาศค่อนข้างเย็นตลอดทั้งปีแต่ก็มักประสบกับปัญหาภัยแล้งอยู่เสมอทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกพืชได้ในช่วงหน้าแล้งเกษตรกรในพื้นที่จึงต้องหาอาชีพเสริมด้วยการเก็บของป่ามาขายโดยเฉพาะมะขามป้อมที่มีศูนย์เรียนรู้การพัฒนาอมก๋อยตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นผู้รับซื้อผลผลิตโดยให้แต่ละหมู่บ้านเก็บมะขามป้อมจากป่าในพื้นที่ของตนมาส่งขายตามโควต้าที่จัดสรรไว้
งานหลักๆก็จะเป็นงานตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งท่านก็มุ่งเน้นในเรื่องของด้านการศึกษา ด้านสุขภาพอนามัยนะครับ ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรม แล้วก็ประเพณี แล้วก็ด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็จะมีงานในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการของป่า อย่างเช่น ที่ตอนนี้ศูนย์ทำอยู่ก็คือจะเป็นการแปรรูปมะขามป้อมนะครับ ก็คือว่าเราจะมีการรับซื้อมะขามป้อมจากชาวบ้านนะครับ หลักการก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยนะครับเดิมมะขามป้อมอยู่ในป่าก็ไม่เกิดรายได้ ชาวบ้านก็ปล่อยทิ้งไว้ แต่พอศูนย์รับซื้อ ชาวบ้านก็เข้าไปเก็บมะขามป้อมในป่าเอามาขายให้กับที่ศูนย์เกิดรายได้ เขาก็จะดูแลต้นอนุรักษ์ต้นเอาไว้ทำให้มีต้นมะขามป้อมคงอยู่ในป่า ทางศูนย์ก็นำมาแปรรูปคั้นน้ำจนได้เป็นน้ำมะขามป้อมแบบกล่อง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับมะขามป้อม
แต่เมื่อมีการเก็บผลผลิตอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลกระทบให้ผลมะขามป้อมในป่าเริ่มลดน้อยลงและด้อยคุณภาพกรมพัฒนาที่ดินจึงเข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภออมก๋อยทำปุ๋ยหมักจากเศษวัชพืชและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อนำไปบำรุงดินให้กับต้นมะขามป้อมในป่าให้เกษตรกรเรียนรู้ที่จะอยู่กับป่าและดูแลป่าไปพร้อมๆกันโดยมีกฎว่าหากชุมชนใดไม่ดูแลป่ามีการหักกิ่งไม้ทำลายป่าจะดำเนินการตัดโควต้าการรับซื้อมะขามป้อมจากชุมชนนั้นๆนอกจากนี้เกษตรกรยังได้เรียนรู้ที่จะนำความรู้ที่ได้รับจากกรมพัฒนาที่ดินไปปรับใช้ในการทำการเกษตรของตนเองในช่วงฤดูเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยหมักการทำสารพอดอน้ำหมักชีวภาพสูตรต่างๆเพื่อใช้ทดแทนสารเคมีที่มีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ
เกษตรกร ในพื้นที่ เมื่อก่อนนี้ เคย ใช้พื้นที่ปลูกฝิ่น จนมีโครงการเข้ามาก็ ได้ให้เกษตรกรหันมาทำการเกษตรปลูกพืชทดแทนฝิ่นแล้วก็ได้มีหน่วยงานโดยเฉพาะของกรมพัฒนาที่ดินได้เข้ามาสนับสนุนในการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพสารชีวพันธุ์ในการลดละสารเคมีให้หมดไปซึ่งเป็นผลประโยชน์ที่ดีต่อตัวเกษตรกรเองซึ่งทำให้เกษตรกรมีคุณภาพที่ดีขึ้นเรื่องของต้นทุนการผลิตก็ลดลงสุขภาพอนามัยในเรื่องของการใช้สารเคมีก็ลดลง
เพราะพื้นที่จะเป็นพื้นที่สูง นะเราก็จะทำการชะล้างพังทลายและการเผาป่านี่มีสูง เราไปช่วยในเรื่องของการทำคูรับน้ำขอบเขาคูเบนน้ำพวกการชะล้างพังทลายนี่สูง การบรรยายเป็นวิทยากรเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินพอดอต่างๆ ที่บริการของพัฒนาที่ดิน ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อมก๋อย ตลอดจนเรื่องของแหล่งน้ำขนาดเล็กบ่อจิ๋วนะเราก็ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นถิ่นได้รับทั่วถึง ช่วงนี้กำลังเข้ามาในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์มะขามป้อมนะแล้วเราก็จะมาส่งเสริมเรื่องของการ
แม้ว่าพื้นที่อำเภออมก๋อยจะอยู่ห่างไกล และมีปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการทำการเกษตรในบางฤดูกาล แต่เมื่อได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดิน และหลากหลายหน่วยงาน ก็ทำให้เกษตรกรในอำเภออมก๋อย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้ที่มั่นคง และสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน